อรุณสวัสดิ์ยามเช้า ครับ สวัสดีครับ ตอนเช้าเราก็จะทำถนนหนทางให้รถดำได้วิ่งสะดวกสบายหน่อยเนาะ ก็เช้าวันที่ 20 เช้าวันที่ 27 เนาะ ถ้าจำไม่ผิด ถ้าจำผิดต้องขอโทษขออภัย ก็กลับมาเริ่มงานกันใหม่ ใช้รถไถ MU 5702 ครับ ทำถนนหนทางให้รถดำได้วิ่งเนาะ ก็เช้านี้ก็รถดำยังกินข้าวเช้ากันอยู่เนาะ รถดำยังไม่มา มาแต่รถไถนะ ก็ได้ลูกพี่เอครับ จับพวงมาลัยโดยหัวหน้าเอเนาะ ทำเส้นทางให้รถดำได้วิ่งกัน ไป ไล่ไปยาวๆ ถ้าถนนหนทาง ถ้ารถดำไม่สับ 3 สับ 4 มันก็ไม่พังง่ายหรอกครับ แต่ว่ารถดำก็จะพยายามวิ่งได้เที่ยวเนาะ ก็เลยต้องสับ 3 สับ 4 แล้วทำให้ถนนมันทรุด ทีนี้งานหนักก็รถไถก็ไม่ได้อยู่หน้างานบ่อดินเนาะ ไปอยู่ที่หน้างานลงดินรถไถ ก็ตอนเช้าก็ค่อยมาเก็บถนนหนทางเอา มันก็ ถ้ารถดำเราใช้เกียร์ 1 เกียร์ 2 วิ่งออกไปก่อน แล้วก็ถึงถนนที่มันแข็งแล้ว ถึงเส้นทางที่มันแข็งแล้วขึ้นลาดยาง มันก็เส้นทางที่วิ่งเอาดินออกไปมันก็ไม่เสียหรอกเนาะ สำคัญแต่ว่าเราอยากได้เที่ยวแค่นั้นแหละ อยากได้เที่ยวเยอะ ให้เถ้าแก่ว่า โอ้ วิ่งงานได้เที่ยวเยอะ มันไม่ใช่นะครับ รถก็จะพัง ทางวิ่งก็จะเสียหมด แล้วก็วิ่งยาก ทีนี้แล้วก็บ่นกันว่ารถไถไม่ทำทางให้ ไม่ใช่ ก็คุณวิ่งสับ 1 สับ 2 สับ 3 ออกไป ถ้าคุณวิ่งสับ 1 กับสับ 2 ยังพอว่าเนาะ นี่เล่นสับ 3 สับ 4 แล้วก็มันก็จะเหลืออะไร มันก็ค่อยๆ ออกไป ค่อยเอารถหนักเราวิ่ง เพราะว่าเราขึ้นทางใหม่มันยังไม่แน่นเนาะ ก็รู้อยู่ว่าท่านอยากได้เที่ยว ให้เถ้าแก่ได้ชมเชยว่าท่านขับรถเก่ง ได้เที่ยวเยอะ หรือว่าถูกใจเท่าแก่เนาะถ้าขับรถอย่างเงี้ย ถ้าขับรถ สับ3สับ4แล้วก็ เท่าแก่ยิ้มเป้ยอย่างเงี้ยโอ้คงจะดีใจเนาะ ลูกน้องได้เที่ยวเยอะขับรถได้เก่ง ผมว่าไป แต่ทีมงานของหจก.รวดรุ่งเจริญนี่ผมพูดเล่นพูดแซวกันได้นะครับ ก็เท่าแก่อื่นก็อย่าโกรธอย่าเคืองผมนะครับ เพราะว่า ผมกับหจก.รวดรุ่งเจริญนี่ผมเป็นหลานเนาะ ผมก็สามารถแซวแกเล่นได้เนาะ ไม่รู้ แล้วแต่ความคิดของใครของมันเนาะนู่นรถไถถึงนู่นละ เดี๋ยวรอชมกันต่อเนาะ เนี่ยก็ จานเอ็มก็ได้มารออยู่ที่แมคโครแล้วครับนะ นั่งรออยู่บนแมคโครแล้ว ก็จานเอ็มรอรถดำเนาะข้าวเช้าไม่กินหรอก ข้าวเช้าก็ไม่กิน มาตั้งแต่เช้าเลยคน จับ control แมคโครเนี่ย ก็ขี่แมงกะไซมาเลยวันนี้ก็อากาศครึ้มๆครับ ไม่มีแดดแล้วช่วงเช้า ไม่แน่ช่วงบ่ายอาจจะครึ้มมาเนาะสำหรับวันนี้ ก็เดี๋ยวรอติดตามภารกิจการทำถนนหนทางของ MU 5702 ของ ทีมงานเนาะ ไปรอชมกัน เนี่ยครับ ก็รถไถจะทำถนนหนทางให้รถดำได้วิ่งรถหนักเนาะ ก็วิ่งออกจากบ่อดินอยู่ประมาณ 300-400 เมตรเนาะ แล้วก็ไปขึ้นทางแข็งเนาะ ไปขึ้นทางที่เป็นทางเก่าแต่ยังไม่ขึ้น ทางคอนกรีตเนาะ ก็จะวิ่งเข้าหมู่บ้านหนองแวงแล้วก็นู่นออกไป ถนนลาดยาง สำหรับวิ่งอยู่หน้าบ่อดินก็อยู่ประมาณ400 เมตรเนาะ ประมาณ400 เมตรนี่ครับ แบกดินหนักออกไปแล้วก็ผ่านทุ่งนาที่เขาไม่ได้หว่านข้าวเนาะ เขาก็ไถขึ้นทำเป็นหลังเต่าแล้วก็รถไถก็ ทำทางให้รถดำวิ่งนะ นู่นครับรถไถกำลังปรับทางขึ้นปรับทางรถดำวิ่งเนาะ มาดันมาลูกพี่ดันมา มา แล้วก็ไถพรวนด้านข้างขึ้นครับ ไถพรวนด้านข้างนี้ขึ้นแล้วก็ปรับแล้วก็ รถหนักวิ่งก็ ถ้ารู้ ว่ารถหนักมันวิ่งเร็วไม่ได้ช่วงดินที่มันเป็นดินน่วมเนาะเราก็ใช้เกียร์หนึ่งไปก่อนเกียร์สองเกียร์หนึ่งเนี่ย เราไม่ต้องไปย้ำเกียร์สามเกียร์สี่ถึงขนาดที่จะเอาเที่ยวมากเท่าไหร่หรอก เพราะว่าทางวิ่งมันจะลำบากทางวิ่งแบกดินหนักออกไปเนี่ยมันจะลำบากเนาะ สำหรับปรมาจารย์ขับรถไถนี่เขาก็มีรถไถเป็นของตัวเองครับ อาชีพหลักคือขับรถไถ โอ้ ได้ <coughs> ขอโทษขออภัย นี่แหละ บ่อนนั่นแหละ มันสิยุบ บ่อนนั้น มันสิยุบจังซี่ ทำไว้อย่างโก้ละ เดี๋ยวนะ เอ๊ะ ดันตัวนั้นมาใส่บ่อนนั้นเนี่ย กวาดตัวนี้มาใส่ มันบิดโตมันยุบเลยเด้เนี่ย บ่ไถขึ้นอีกนะ เราก็ทำตามหน้าที่ที่เรารับผิดชอบเนาะ รถไถเราก็ทำตามหน้าที่ที่เราได้รับมอบหมาย คือหน้าที่ขับรถไถทำถนนหนทาง นายเอ เจ้าว่าคอนโทรลมันหนักบ่ มันปล่อยได้บ่ ปล่อยไฮดรอลิกออกใหม่ไหม เพราะว่า
ระยะฟรีมันหลาย
แม่น คอนโทรลมัน ข่อยรู้สึกว่ามันหนัก มันบ่ได้ดังใจเลยนะ วางลงไปก็หนักตึงหนักตึงเลยนะ แม่น มันต้องมีตัวจูนตัวปรับน้ำมันมั้งเนาะ ถ้าใครรู้ก็บอกด้วยนะครับ ตัวนี้ก็คือคอนโทรลที่เราโยกใบมีดหน้าเนาะ คอนโทรลโยกใบมีดหน้าเนี่ย มันหนักครับ เราสามารถตั้งตรงไหนได้บ้างเนาะ ก็ไม่ถึงว่าขับรถไถเป็นอยู่ครับ แต่ไม่ถึงว่าเซียนตั้งไฮดรอลิกปรับขึ้นปรับลงได้เนาะ อยากรู้เนาะ ว่ามันมีตัวจูนตัวไหนบ้าง พอได้ให้คอนโทรลใบมีดหน้ามันเบาเนาะ แต่มีความรู้สึกว่ามันจะหนักเนาะ ใบมีดหน้า ใบมีดหน้ามันจะหนัก ข่อยเอาเงินเจ้าไปซื้อพลาสเตอร์หมดแล้วเด้ ตังเหรียญตังทอนนั่น ก็มีรถไถใหญ่อยู่หน้างานมันก็จะดีหน่อยเนาะ มันก็ยังเจอดินทรายอยู่ แต่ก็งานเขาเมื่อวานนี้ได้จักเที่ยว
40 กว่า
40 กว่า นี่ คือได้น้อยแท้
เอ้า ก็แล่นเที่ยง ก็มาเฮ็ดทางตัวพี้ ไปพุ้น
บ่นะ ก็รถแล่นครบทีมอยู่บ่แม่นบ่ หกคัน ห้าคัน
ห้า หก
หกคัน
ห้า ที่แรกอะปีมันบ่ทันมา
เออ ข่อยก็มาถ่ายคลิปกับอาปีมา
ทีหลัง
ห่วย คือได้น้อยแท้
ก็เฮ็ดทางอะ ฮอด 5 โมงกว่า แล่นเขาเดียวอะ
ก็มันที่จริงมันต้องมีรถไถน้อยอยู่หน้างานนำเนาะ พอได้ปัดนี่นะนี่ พอได้ปัดทางนี่เนาะ อ่ะ ก็รถไถก็รอรถดำมาเนาะ วิ่งแล้วก็ปาดทิ้งออกไป แล้วก็จะไปอยู่หน้างานที่ลงดินเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ